มาดูซิว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม โอ้ อย่างเยอะเลยนะเนี่ยดูดิ 80% หุย โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มีกิจกรรมนะครับ Elite Pass เสียขั้นสูงมาใหม่ล่าสุดนะครับ3วันเท่านั้นนะครับใครที่ยังไม่เข้าใจวิธีการเล่นการรับส่วนลดนะครับว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยแล้วก็ใครที่ตามมาจาก TikTok นะครับคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับส่วนใครได้กี่เปอร์เซ็นต์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปบอกเพื่อนๆบอกไว้พี่ด้วยนั่นเองนะครับผมมาโอเคก่อนจะรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่กันด้วยนะครับผมกิจกรรมจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ นะครับผมอยู่ตรงปฏิทินตรงนี้นะครับอันที่2นะครับแดงๆนะตรงเมาส์พี่เห็นปะกดเข้าไปปุ๊บนะครับมันก็จะมีตรงนี้นะครับนี่ นะครับปลาฉลามตรงนี้เลยนะครับเป็น Elite Pass ให้กดเข้าไปนะครับหรือว่าเราจะกดเข้าในหน้าปฏิทิน Elite Pass สิทธิ์ขั้นสูงเลยก็ได้นะครับพอกดเข้าไปปุ๊บนะครับอ่ะมันจะเด้งมาแบบนี้แต่ว่า อันนี้พี่สุ่มไปแล้วนะครับอันนี้พี่กด รางวัลไปแล้วเดี๋ยวพี่ขอเข้าอีกรหัสหนึ่งแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจเนาะก็คือถ้าอยู่หน้าแรกเป็นแบบนี้ใช่ไหมให้กดเข้าตามที่พี่บอกเมื่อกี้เลยนะครับกดที่ตัวอันที่2ตรงนี้ตึ๊บนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับตรงนี้ตรงรูปฉลามตรงนี้นะครับป๊าบนะครับมันจะได้มาแบบนี้เห็นไหมนะครับยินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์ลดราคาสิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองมา3วันเท่านั้นนะส่วนเซิร์ฟนอกพี่ไปดูมาเมื่อกี้นี่มา9วันเลยนะโอ้โหมานานกว่าเซิร์ฟไทยอีกนะครับผม โอเคนะครับมาเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับว่าพี่จะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับรหัสไก่พี่นะครับใครได้กี่เปอร์เซ็นต์คอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับไปหมุนกันเลยนะครับผมปุ๊บมาดูว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม โอ้ อย่างเยอะเลยนะเนี่ยดูดิ 80% หุย เกิน ทำไมได้เยอะจังวะโอเครหัสหลักพี่ได้เท่าไหร่วะได้ 55% นะครับอันนี้คือรหัสไก่พี่นะโอ้โห GM รู้งานจัง นะครับผมแล้วก็กดเลื่อนขั้นครับผมตึ๊บมันจะเด้งมาแบบนี้ นะครับโอ้โห450เพชรเหลือ90เพชรดูดิ ถูกเกินนะครับผมก็จะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงฝั่งนี้นะครับส่วนฝั่งนี้ก็คือปกติของมันอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นเซตขั้นสูงนั่นเองนะครับส่วนนี้ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับเราสามารถเก็บได้นะครับเก็บขั้นได้ก็คือมันจะลดในฝั่งนี้เห็นไหม 80% ก็จะเหลือ90เพชรนั่นเองนะครับก็คือบางคนเนี่ยยังซื้อไม่ได้นะครับมันขึ้นบอกว่าเพชรไม่พอนะครับแต่เติมเพชรไปแล้วนะครับแต่ว่าระบบมันบอกว่าเพชร ไม่พอนะครับเพชรไม่เพียงพอก็คือมันบั๊กอยู่นั่นเองแต่ว่า รหัสหลักพี่เนี่ยสามารถซื้อได้นะครับพี่ตื่นเช้ามาพี่ก็ซื้อได้เลยเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนี่พี่อัดวิดีโอไว้อยู่นะครับนี่พี่ก็กดเข้ามาปกตินะครับแล้วก็กดเลื่อนขั้นนะครับแล้วก็กดซื้อปกติเลยใช่ไหมนะครับรหัสพี่ไปได้ 55% ไหมพี่ก็ซื้อไปราคา203เพชรนี่เห็นไหมก็ได้ปกตินะแต่ คนที่ซื้อไม่ได้เนี่ยเป็นบางคนเท่านั้นนะเป็นบางคนเท่านั้นที่แบบว่า มีเพชรอยู่แต่ไม่สามารถซื้อได้นะครับก็เป็นบางคนเท่านั้นนะครับอันนี้คือพี่ตื่นตอนเช้ามาก็คือซื้อได้เลยเป็นรหัสหลักพี่ด้วยได้เห็นไหมเนี่ยคุณบีทนะครับแคนPNG Esport นะครับเพชรมีอยู่82,000เห็นไหมพี่ก็ซื้อได้ปกติเลยนะครับเนี่ยซื้อได้ปกติเลยนะครับแต่ว่าบางคนซื้อไม่ได้นะครับน่าจะติดบั๊กอยู่ก็ต้องรอนะครับรอให้ซื้อได้ก็มันน่าจะบั๊กเล็กๆน้อยๆนะครับบางคนก็ซื้อได้บางคนก็ซื้อไม่ได้นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมส่วนลดสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเป็นEdit Part อันใหม่เลยนะครับอันใหม่ของเดือนกันยายนเดือนนี้เลยนะครับนี่เห็นปะมันก็จะปลดแบบนี้เลยนะครับเนี่ยอันนี้พี่ก็ซื้อเรียบร้อยแล้วเห็นไหมก็คือซื้อปั๊บเราจะได้ในส่วน skin รถสปอร์ตเลยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับสำหรับ กิจกรรมส่วนลดใหม่ล่าสุดใครที่ยังเล่นไม่เป็นนะครับผมก็มาดูคลิปพี่ได้เลยหรือว่าใครที่ตามมาจาก TikTok นะครับก็คอมเมนต์บอกกันด้วยละกันนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้แหละนะทีนี้เดี๋ยวพี่ขออัปเดตในส่วนกิจกรรมตู้ skin ปืนนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นี่อยู่ในส่วนตู้ Lucky Royale นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับมีหลากหลาย skin ปืนเลยแต่หลักๆก็จะเป็น skin ปืนนี้นะครับนี่นะครับ M24 นะครับ skin โอ้โห เป็น skin แบบมีแบบลายน้ำตรงนี้นะครับเห็นไหมน้ำไหลนะครับโอ้โหอย่างที่ค่า stat คือความเร็ว reload -1นะครับ magazine +1เจาะเกราะบวกถึง2กันเลยทีเดียวนะครับนี่เวลาถือประมาณนี้นะครับมาไอ้มีถาวรแล้วก็24ชั่วโมงนะครับโอ้โหเท่จัดๆนะครับเท่จัดๆเลยนะครับมากี่วันมาเนี่ยน่าจะหลายวันอยู่นั่นเนี่ยนะครับโอ้โหมาเป็นเดือนเลยนะครับ33วันนะครับส่วน วันนี้ช่วงบ่ายๆเย็นๆเดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการโหลดนะครับการโหลด Free Fire Advance สอนเข้าเล่น Free Fire Advance แล้วก็พร้อมกับรีวิวนะครับเต็มระบบแน่นอนนะครับจะรีวิวคลิปสั้นใน TikTok แล้วก็ทำคลิปใน YouTube ด้วยนั่นเองนะครับก็รอกันได้เลยอาจจะมี stream ตอนเย็นด้วยนั่นเองนะครับก็ต้องรอกันให้ดีเดี๋ยว ต้องรอมันเปิดให้ดาวน์โหลดก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่เปิดให้ดาวน์โหลดนะครับก็ประมาณนี้ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรอีกเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะก็จะมี Edit Part ตรงนี้ส่วนลดนะครับแล้วก็มี skin ปืน M24 นะครับส่วนลูกซองควงนะครับตอนนี้ยังไม่หมดนะในส่วนตู้สุ่ม8ทีเนี่ยเหลืออีก25วันเลยยาวๆเลยนะครับลูกซองตัวนี้เนี่ยเป็นกระบอกแรกเลยนะครับที่อัปเดตเข้ามาในส่วนปืนอัปเกรดนั่นเองนะครับนี่ก็จะมีเลเวล1 2 3 4 5 6 7ถ้าทางเลเวล7เนี่ยบอกเลยว่าโคตรเท่ดูประมาณนี้นี่นะครับผม โอเคนี่ โอ้อย่างเท่แล้วก็โมเดลนะครับผมโมเดล skin ปืนเนี่ยเอฟเฟกต์นานที่สุด ทุก skin ปืนแล้วพี่ว่านะครับนี่ มันจะมาแบบนี้ โอ้ยเท่จัดบอกเลยว่าเท่จัดๆนะครับนี่ โอ้โหประมาณนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าสวยจัดแล้วก็แรงด้วยค่า stat เขาเนี่ยก็คือ damage บวก2อัตราการยิงบวก1นะครับความเร็วเคลื่อนที่ลบ1นั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้เลยเอฟเฟกต์สวยๆสีม่วงนะครับธีมครบรอบ5ปี Free Fire นั่นเองนะครับส่วนกิจกรรมสายฟรีนะครับในส่วน กิจกรรมครบรอบ5ปีเหลืออะไรบ้างนะครับก็จะเหลือกิจกรรมMemory นะครับ Memory ตรงนี้ Memory ตรงไหนMemory ตรงนี้ นะครับจะเปิดวันที่3นะครับ Memory Capsule นั่นเองนะครับนี่ นะครับ Memory Capsule ก็จะเป็นกิจกรรมแบบให้ทำภารกิจนะครับทำภารกิจเพื่อจะรับของฟรีที่เป็น ice wall นะครับก็จะเหลือ ice wall สำหรับของฟรี Free Fire ครบรอบ5ปีนั่นเองนะครับคร่าวๆประมาณนี้ นะครับส่วนเพชรม่วงนะครับเพชรม่วงก็จะเหลืออีกรอบหนึ่งนะครับที่อัปเดตเข้ามากิจกรรมวันที่4นะครับเดี๋ยววันที่4ก็จะเปลี่ยนภารกิจใหม่นะครับภารกิจใหม่แต่ส่วนของรางวัลเนี่ยก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับใครที่ยังไม่แลกอะไรก็รีบมาแลกนะครับเดี๋ยวจะหมดกิจกรรมก่อนเพราะว่ามันเป็นร้านค้าแบบจำกัดเวลานั่นเองนะครับช้าหมดอดเลยนะครับผมเนาะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นกิจกรรม top up นะครับเติมครบ199เพชรนะครับรับในส่วนนี้เลยนะครับ skin ice wall นะครับนี่นะครับผมแล้วก็บัตรสร้างห้องนั่นเองนะครับทีนี้ของใหม่พี่ลืมรีวิวเลยก็จะมีท่าทางตรงนี้นี่รอกันได้เลยนะครับแล้วก็จะมีท่าทางเปิดตัวอ่ะดูขี่รถมาอย่างเท่ นี่ท่าทางเปิดตัวอย่างเท่เป็นไงโอ้โหที่จัดนะครับแล้วก็อีกอย่างที่พลาดไม่ได้ก็คือจะเป็น ทางด้านของ จันทราสีเลือดนะครับก็จะกลับมานั่นเองนะครับใครที่รออยู่ก็เตรียมเพชรไว้ได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับกับคำว่าสวัสดีครับ